ส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ หรือไมโครสโคป
เลนส์ใกล้ตา เลนส์ใกล้ตาเป็นเลนส์ที่อยู่ใกล้บริเวณดวงตาผู้ศึกษา ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีกำลังขยายอยู่ที่ สิบ เท่า เลนส์วัตถุและจานหมุน เลนส์วัตถุเป็นเลนส์ที่อยู่ใกล้วัตถุ ทำหน้าที่ขยายวัตถุที่ถูกนำส่งมาจากเลนส์รวมแสง มีหัวเลนส์สี่ขนาด หนึ่ง หัวเลนส์กำลังขยาย สี่ เท่า สอง หัวเลนส์กำลังขยาย สิบ เท่า สาม หัวเลนส์กำลังขยาย สี่สิบ เท่า สี่ หัวเลนส์กำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า ต่อมานะครับ แขนหรืออาร์ม เลนส์รวมแสง ที่ยึดแผ่นสไลด์ แท่นวางวัตถุ ปุ่มปรับเลื่อนสไลด์ในแนวราบ ไดอะแฟรม แหล่งกำเนิดแสง ปุ่มปรับภาพ ประกอบไปด้วยปุ่มปรับภาพหยาบและปุ่มปรับภาพละเอียด ปุ่มปรับภาพหยาบทำหน้าที่ปรับภาพโดยเปลี่ยนระยะโฟกัสของเลนส์วัตถุ โดยเลื่อนแท่งวางวัตถุขึ้นลง เพื่อทำให้ภาพชัดเจน ปุ่มปรับภาพละเอียดทำหน้าที่ปรับภาพทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ข้อควรระวังในการใช้ หากต้องการให้ภาพขยายใหญ่ขึ้น ให้หมุนเลนส์ใกล้วัตถุไปที่ สิบ เท่า หรือ สี่สิบ เท่า ปรับภาพให้ชัดเจนด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น ห้ามปรับภาพด้วยปุ่มปรับภาพหยาบ เพราะจะทำให้ระยะของภาพหรือจุดโฟกัสของภาพเปลี่ยนไป และอาจก่อความเสียหายแก่เลนส์วัตถุ ต่อมานะครับ ตัวฐาน ปุ่มปรับความเข้มแสง power switch
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้งานกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง เสียบปลั๊ก ขั้นตอนที่สองเป็นส่วนของการตรวจสอบส่วนประกอบต่างๆของกล้องจุลทรรศน์ สวิตช์ไฟ แท่นวางสไลด์ เลนส์ใกล้วัตถุ และส่วนอื่นๆ ขั้นตอนที่สาม ปรับระยะห่างระหว่างตาของเลนส์ใกล้ตา ขั้นตอนที่สี่ วางสไลด์ที่ต้องการส่องบนแท่นวางสไลด์ จากนั้นปรับระยะโฟกัสโดยใช้ปุ่มปรับภาพหยาบ โดยหมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้แท่นวางสไลด์เลื่อนขึ้นสูงสุด จากนั้นปรับระยะโฟกัสโดยหมุนปุ่มปรับภาพหยาบลงช้าๆ เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจน เมื่อปรับภาพหยาบจนพอมองเห็นภาพ ให้ทำการปรับด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดควบคู่กับการเลื่อนสไลด์ ขั้นตอนที่ห้า การปรับกำลังขยายให้สูงขึ้น เมื่อขนาดของวัตถุที่ส่องมีขนาดเล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ ให้ปรับกำลังขยายให้สูงขึ้น โดยใช้จานหมุนในการหมุนหัวเลนส์ โดยไล่ระดับกำลังขยาย ควบคู่กับการปรับภาพละเอียด การใช้หัวเลนส์กำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า ควรใช้ Immersion Oil หยดลงบนกระจกปิดสไลด์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น วิธีการทำ ปรับจานหมุนอยู่ระหว่างหัวเลนส์ สี่สิบ เท่า และหัวเลนส์ หนึ่งร้อย เท่า จากนั้นหยด Immersion Oil และปรับจานหมุนเปลี่ยนหัวเลนส์ใกล้วัตถุเป็นหัวเลนส์กำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า ช้าๆ ขั้นตอนที่ หก การเก็บทำความสะอาด ทำความสะอาดหัวเลนส์ใกล้วัตถุด้วยกระดาษเช็ดเลนส์และน้ำยาเช็ดเลนส์ เปลี่ยนหัวเลนส์ใกล้วัตถุเป็นกำลังขยาย สี่ เท่า นำสไลด์ออก จากนั้นเช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษเช็ดเลนส์และน้ำยาเช็ดเลนส์ ปรับระดับความเข้มแสงเป็นระดับที่ต่ำที่สุด จากนั้นปิด power switch เลื่อนแท่งวางสไลด์ขึ้นสูงสุด จากนั้นทำการถอดปลั๊กไฟและเก็บสายให้เรียบร้อย จากนั้นปรับระยะห่างระหว่างดวงตาเป็นตำแหน่งเดิม
วิธีการถือและวิธีการขนย้ายที่ถูกต้อง
การคำนวณกำลังขยายภาพ กำลังขยายภาพคือผลคูณของกำลังขยายเลนส์ใกล้วัตถุ คูณด้วยกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา ตัวอย่างเช่น ผู้ศึกษากำลังใช้หัวเลนส์ใกล้วัตถุที่กำลังขยาย สี่สิบ เท่า และเลนส์ใกล้ตามีกำลังขยาย สิบ เท่า กำลังขยายภาพขณะนั้นจะมีอยู่ที่ สี่ร้อย เท่า
ต่อมานะคะ ความแตกต่างระหว่าง กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง กล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน ต้นกำเนิดแสง แบบใช้แสงจะเป็นแบบกระจกหรือหลอดไฟ ส่วนแบบอิเล็กตรอนจะเป็นปืนยิงอิเล็กตรอน ชนิดของเลนส์ โดยแบบใช้แสงจะเป็นเลนส์แก้ว ส่วนแบบอิเล็กตรอนจะเป็นเลนส์แม่เหล็กไฟฟ้า กำลังขยาย แบบใช้แสงกำลังขยายจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เท่า แบบอิเล็กตรอนอยู่ที่ สองแสน ถึง ห้าแสน เท่าหรือมากกว่า ภาพที่ได้ แบบใช้แสงจะได้ภาพเสมือนหัวกลับดูได้จากเลนส์ตา ส่วนแบบอิเล็กตรอน ภาพจะปรากฏบนจอรับภาพเรืองแสง ต่อมานะคะ วัตถุที่ส่องดู แบบใช้แสงจะเป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ส่วนแบบอิเล็กตรอนจะเป็นวัตถุไม่มีชีวิตเท่านั้น และสุดท้าย ภาพ แบบใช้แสง ภาพจะเป็นสีธรรมชาติหรือย้อมสี ส่วนแบบอิเล็กตรอนจะเป็นภาพขาวดำเท่านั้นค่ะ